เริ่มต้นเทรด Forex นะครับเราจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับเนื่องจากว่าเทรดเดอร์หลายๆคนนะครับที่เข้ามาศึกษาในตลาด Forex โดยเฉพาะเทรดเดอร์มือใหม่นะครับหลายคนก็จะจับต้นชนปลายไม่ถูกไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรดีเริ่มศึกษาจากตรงไหนดีนะครับ Uhas เพื่อนแท้นักเทรด สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับในเนื้อหาในวันนี้นะครับเป็นเนื้อหา basic พื้นฐานนะครับเกี่ยวกับว่าเริ่มต้นเทรด Forex นะครับเราจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับเนื่องจากว่าเทรดเดอร์หลายๆคนนะครับที่เข้ามาศึกษาในตลาด Forex โดยเฉพาะเทรดเดอร์มือใหม่นะครับหลายคนก็จะจับต้นชนปลายไม่ถูกว่า เราควรที่จะศึกษาอย่างไรดีนะครับเพราะเนื้อหาในตลาด Forex นั้นมีเยอะมากมายมหาศาลเลยทีเดียวนะครับไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรดีไม่รู้ว่าจะเริ่มศึกษาจากตรงไหนดีนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมอยากจะพาคุณผู้ฟังไปทำความเข้าใจโดยเฉพาะ คำศัพท์นะครับ ที่เรามักจะเรียก Forex ผิดนะครับก็คือคำว่าลงทุน Forex นะครับหุ้น Forex หรือว่าเล่น Forex นะครับคำแรกก็คือลงทุน Forex นะครับ ลงทุน Forex จริงๆแล้วตลาด Forex เป็นตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับพอคำว่าตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนก็หมายความว่าเงินของเรานะครับที่เข้าไปในตลาด Forex นั้นก็เข้าไปเพื่อที่จะไปเก็งกำไรจากกราฟราคาที่มันมีการเคลื่อนที่เท่านั้นเองนะครับไม่ได้เอาเงินไปปรับปรุงพัฒนาหรือว่าลงทุนในกิจการใดๆนะครับดังนั้นคำว่าลงทุนจึง ไม่เหมาะสมนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่การลงทุนมันคือการซื้อมาแล้วก็ขายไปในราคาที่แตกต่างกันนะครับอันที่สองก็คือหุ้น Forex นะครับ Forex ไม่ใช่หุ้นและหุ้นไม่ใช่ Forex นะครับดังนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับคำว่าหุ้นก็คือคำว่าหุ้นส่วน ลองนึกถึงนะครับสมมติว่าถ้าคุณอยากจะเปิดร้านกาแฟกับเพื่อนนะครับคุณออกเงินอออกเงินกันคนละครึ่งนะครับก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าคุณมีความเป็นเจ้าของ ครึ่งหนึ่งเพื่อนคุณก็มีความเป็นเจ้าของครึ่งหนึ่งนะครับแต่ตลาด Forex นั้นการที่คุณเอาเงินลงไปไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นเจ้าของตลาด Forex นะครับไม่ได้หมายความว่าคุณเป็น เจ้าของธุรกิจตลาด Forex นะครับซึ่ง Forex มันก็คือสกุลเงินเฉยๆนะครับ ดังนั้น Forex ก็ไม่ใช่การลงทุนแล้วก็ไม่ใช่หุ้นด้วยนะครับ ข้อที่สามนะครับเล่น Forex เล่นหุ้นพวกนี้นะครับพอฟังคำว่าเล่นเนี่ยมันก็ฟังดูแล้วเหมือนแบบ เล่นการพนันนะครับซึ่งจริงๆมันก็ใช้ได้แหละแต่มันฟังดูแล้วอาจจะดูไม่ยั่งยืนเท่าไหร่เพราะมันไม่ค่อยแตกต่างจากคำว่าการพนันเท่าไหร่นะครับดังนั้นเทรดเดอร์ส่วนใหญ่เลยไม่ใช้คำว่าเล่นนะครับจึงใช้คำว่าเก็งกำไรหรือซื้อขายหรือว่าเทรดเฉยๆนะครับพอใช้คำว่าเล่นเนี่ยมันมันเหมือนเราแบบเข้าไปเล่นๆเนาะนะครับมันไม่ได้จริงจังดังนั้นเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะจริงจังเพราะไอ้เงินนั้นก็คือเงินจริงๆนะครับเขาก็เลยนิยมใช้คำว่าเก็งกำไรซื้อขายหรือว่าเทรดมากกว่าคำว่าเล่นนะครับหรือว่าถ้าเป็นนักลงทุนในตลาดหุ้นเขาก็จะบอกว่าลงทุนในหุ้นนะครับเขาไม่ชอบคำว่าเล่นหุ้นสักเท่าไหร่เพราะฟังดูแล้วมัน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันค่อนข้างที่จะเหมือนกับการพนันนะครับแต่ว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับผมอยากจะเตือนก่อนที่จะศึกษาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอคำโฆษณาที่บอกว่าการลงทุนไม่มีความเสี่ยงนะครับ นั่นแหละครับ นั่นคือมิจฉาชีพนะครับ แต่ถ้าบอกว่าการลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยงนะครับอันนั่นแหละครับนั่นคือความจริงอ่า อยากจะแยกแยะตรงนี้เนาะเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงไม่มีทางที่คุณจะบอกว่าคุณขี่บิ๊กไบค์สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพอเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ ความรุนแรงมันเท่ากับคนที่ขี่บิ๊กไบค์ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันไม่มี sense เนาะมันเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้น การที่ ผลตอบแทนสูงเท่าไหร่นะครับโอกาสที่จะเสี่ยงนะครับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนั้นมันก็ย่อมเป็นกราฟที่ สูงไปในทิศทางเดียวกับผลตอบแทนนะครับ ทีนี้หลังจากที่ผมเกริ่นมาเยอะแล้วนะครับผมอยากจะพาไปทำความเข้าใจเก้า step ขั้นตอนนะครับในการเข้าสู่ตลาด Forex ว่าเราควรที่จะศึกษาอย่างไรนะครับเราควรที่จะศึกษาอะไรก่อนดีนะครับเริ่มจากข้อที่หนึ่งครับก็คือศึกษาในความรู้ความรู้นะครับการลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยงนะครับดังนั้นเราควรที่จะศึกษาหาความรู้ให้ดีก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนเก็งกำไรกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจว่า Forex คืออะไรนะครับทีนี้ไหนๆเราก็พูดถึงว่า Forex คืออะไรเนาะนะครับผมอยากจะพาคุณผู้ฟังเข้าใจเกี่ยวกับ Forex มากยิ่งขึ้นเลยนะครับ Forex ก็คือตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศนะครับที่ได้มีการแลกเปลี่ยนเงินตราที่นั่นคือตลาด Forex นะครับพอฟังแบบนี้หลายๆคนก็อาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วทุกๆวันนี้นะครับฉันมีความเกี่ยวข้องกับตลาด Forex หรือเปล่านะครับจริงๆแล้วเกือบทุกคนเลยนะครับมีความเกี่ยวข้องกับตลาด Forex อยู่แล้วนะครับเราไปซื้อรถยนต์ของญี่ปุ่นนะครับ เราก็ถือว่ามีส่วนร่วมนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราไปซื้อใช่ไหมครับเราไปซื้อรถยนต์จากญี่ปุ่นนั้นก็หมายความว่าเราเอาเงินไปให้บริษัทหนึ่งนะครับซึ่งบริษัทนั้นเขาเอาเงินไปให้บริษัทญี่ปุ่นนะครับ เพื่อที่จะซื้อรถยนต์เราซื้อ iPhone นะครับบริษัทนั้นก็จะเอาเงินนะครับไปซื้อ iPhone จากสหรัฐอเมริกามาให้เรานะครับอันนี้คือการแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งสกุลเงินแต่ละประเทศเขาก็จะใช้สกุลเงินที่แตกต่างกันนะครับโดยเฉพาะอย่างไทยกับดอลลาร์เนี่ย ก็จะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับสกุลเงินบาทก็จะใช้อยู่ในไทยเป็นหลักนะครับสกุลเงินดอลลาร์นะครับก็จะใช้อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นหลักนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วดอลลาร์ค่อนข้างที่จะใช้ไปทั่วโลกนะนะครับในซื้อขายต่างๆหลายๆคนก็ใช้เงินดอลลาร์จำนวนมากนะครับแต่แต่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงภาพรวมเนาะนะครับสกุลเงินดอลลาร์ก็จะใช้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นหลักนะครับส่วนสกุลเงินบาทนั้นก็จะใช้ที่ไทยเป็นหลักนะครับ ดังนั้นภาพรวมของเศรษฐกิจนะครับทั้งสองประเทศนี้ก็จะแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับทำให้มูลค่าหนึ่งบาทนั้น ไม่เท่ากับหนึ่งดอลลาร์นั่นเองนะครับก็คือภาพรวมของเศรษฐกิจนะครับแล้วทีนี้นะครับหลายๆคนก็จะคิดว่าเออแล้วที่กราฟมันขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยมันขึ้นลงจากอะไรนะครับแน่นอนขึ้นลงจากอุปสงค์อุปทานหรือว่า demand กับ supply นะครับถ้าเกิดพูดง่ายๆก็คือความต้องการซื้อความต้องการขายนะครับถ้าเกิดว่าเราส่งออกมากๆนะครับก็คือความต้องการซื้อของประเทศที่นำเข้าสินค้าจากประเทศเราก็จะมากนะครับถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดว่า ประเทศของเรามีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ดีนะครับแล้วทีนี้ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเขามีแต่เงินดอลลาร์ใช่ไหมครับเขาต้องการที่จะมา สร้างกิจการที่ไทยมาลงทุนที่ไทยมาสร้างโรงงาน Apple ที่ไทยนะครับแล้วต้องการที่จะมาสร้างที่ไทยเนี่ยเขาต้องเอาเงินดอลลาร์นะครับมาซื้อเงินบาททำให้ความต้องการซื้อเงินบาทมันมันเยอะขึ้นนะครับก็มีโอกาสที่จะส่งผลให้เงินบาทนั้นแข็งค่าขึ้นนะครับพอมาซื้อเยอะๆนะครับแล้วทำไมเขาต้องเอาเงินมาแลกด้วยล่ะอ่าทำไมเขาต้องเอาเงินดอลลาร์นั้นมาแลกเป็นเงินบาทด้วยก็เพราะว่าจะก่อสร้างนะครับบริษัทก่อสร้างของไทยแน่นอนเขาก็ต้องรับเงินบาทนะครับ หรือเงินเดือนที่จ่ายพนักงานนั้นเขาต้องจ่ายเป็นสกุลเงินบาทนะครับจึงทำให้เขาต้องเอาเงินดอลลาร์ของเขานะครับมันแลกเป็นเงินบาทนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้จ่ายธุรกิจของเขาในประเทศไทยนะครับถ้าเกิดว่าประเทศไทยของเรานะครับมีการลงทุนเยอะๆนะครับจากหลายๆที่นะครับก็จะทำให้เงินบาทของเรานั้นแข็งค่ามากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือการอธิบายแบบง่ายๆนะจริงๆแล้วมันมีหลายปัจจัยมากนะครับที่ทำให้เงินนั้นแข็งค่าหรืออ่อนค่านะครับ แข็งค่าก็คือเงินบาทมันมันแข็งค่านะครับสมมุติทุกวันนี้นะครับหนึ่งดอลลาร์มีค่าเท่ากับสามสิบบาทนะครับ ถ้าเกิดว่ามันลดลงเรื่อยๆจากสามสิบบาทเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้าแบบนี้นะครับก็คือเงินมันแข็งค่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าสามสิบบาทในวันนี้นะครับเพิ่มเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้านะครับอันนี้ก็คืออ่อนค่านะครับเชื่อหรือไม่นะครับว่าเงินบาทของเราเคยอ่อนค่าไปถึงเกือบห้าสิบบาทเลยนะครับตั้งแต่สมัยของต้มยำกุ้งนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่า ทำให้หลายคนเจ๊งไปเลยนะครับจากการอ่อนค่าของเงินเฉยๆก็ทำให้บริษัทหลายๆบริษัทล้มตายได้เลยนะครับเอ๊ะแล้วแบบนี้ทำไมเขาถึงล้มตายจากการที่เงินอ่อนค่าหรือแข็งค่าเรามาดูกันครับทุกการเคลื่อนที่ของอ่อนค่าหรือแข็งค่าของสกุลเงินนะครับจะส่งผลกับอีกฝั่งหนึ่งอยู่แล้วนะครับไม่ส่งผลมากก็ส่งผลน้อยแต่ส่งผลอย่างแน่นอนนะครับสมมุติว่านะครับเงินบาทนะครับตอนนี้อยู่ที่อ่าสามสิบบาทต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับก็คือหนึ่งดอลลาร์มีราคาอยู่ที่สามสิบบาทเท่ากับว่าถ้าเกิดเราต้องการ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ เราก็ต้องหอบเงิน สามหมื่น ล้านบาทเพื่อที่จะไปซื้อเงินดอลลาร์ได้ หนึ่งพัน ดอลลาร์ใช่ไหมครับ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการขายอ่าก็มองอีกมุมก็คือเอา หนึ่งพัน ดอลลาร์ไปขายแล้วเราก็ได้กลับมาเป็นเงินจำนวน สามหมื่น ล้านบาท อันนี้คือเงินจำนวนนี้นะครับเงินจำนวน สามหมื่น ล้านบาทนี้ แล้วสมมุติว่าวันหนึ่งนะครับ เราต้องการที่จะเอา หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์กลับคืนมานะครับแต่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนตอนนั้นอยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับไอ้เงิน สามหมื่น ล้านบาทที่เราได้มาก่อนหน้านี้มันไม่พอแล้วนะครับเราต้องเอาเงิน สามหมื่น ล้านบาทเอ่อขออภัยครับเราต้องเอาเงิน สี่หมื่น ล้านบาทนะครับเพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนขึ้นไปที่ สี่สิบ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับเท่ากับว่าเราจะต้องเอาเงินนั้น สี่หมื่น ล้านบาทแต่เรามีแค่ สามหมื่น ล้านบาทเองที่เราแลกไปก่อนหน้านี้นะครับแสดงว่าเราจะต้องหาเงินเพิ่มมาถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ แต่ว่าที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้ก็คือครั้งหนึ่งมันเคยขึ้นไปสูงถึง ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ เท่ากับว่าหลายๆคนนะครับจะต้องหาเงินมาเพิ่มขึ้นตั้งเท่าหนึ่งนะครับเพื่อที่จะซื้อเงินจำนวน ดอลลาร์หนึ่งนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เราเคยซื้อมานะครับเราเคยซื้อมาได้ที่ สามหมื่น ล้านบาทนะครับที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์แต่ทีนี้เราต้องการ หนึ่งพัน ดอลลาร์คืนนะครับเราก็ เอาเงิน สามหมื่น นี้นะครับไปซื้อไม่ได้แล้วนะครับเราได้กลับมาแค่เกือบเอ่อเกินครึ่งมานิดเดียวเองนะครับก็คือได้มา ห้าหกร้อย ดอลลาร์เท่านั้นเอง ห้าหกร้อย ล้านดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับนี่นะครับสกุลเงินการเคลื่อนที่อ่อนค่าหรือแข็งค่ามันค่อนข้างที่จะมีส่วนสำคัญตรงนี้ตรงนี้ก็เลยมีแบงก์ชาติเข้ามาที่จะมาควบคุมนะครับมาดูแลตรงนี้มากำกับตรงนี้เพื่อที่จะให้มันโอเคที่สุดนะครับถ้าเกิดว่ามันอ่อนค่าเกินไปหรือแข็งค่าเกินไปแน่นอนว่ามันก็ไม่ดีนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเจาะรายละเอียดลึกลงไปอีกนะครับมันก็จะ ผูกกันไปที่แบบประเทศที่ซื้อขายกับเราบ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอ่อนค่าเกินไปนะครับประเทศอื่นก็หาวิธีที่จะทำให้สกุลเงินของเขาอ่อนค่าตามไปด้วยแบบนี้นะครับซึ่ง ซึ่งมันก็เป็นนกลไกของตลาดนะครับจริงๆรายละเอียดตรงนี้มีเยอะมากนะครับถ้าเกิดว่าอธิบายตรงนี้ผมคิดว่าวิดีโอนี้น่าจะยาวเกินไปเพราะอันนี้แค่หัวข้อแรกของเราเท่านั้นเองเนาะนะครับ step แรกก็คือเราจะต้องศึกษาหาความรู้ถ้าเกิดว่าเราจะลงทุนในตลาด Forex เราจะต้องศึกษา Forex ให้ดีนะครับ ข้อที่สองก็คือเลือกโบรกเกอร์ให้ถูกครับการเลือกโบรกเกอร์เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับคนใกล้ตัวหลายๆคนของผมนะครับที่เข้ามาเทรดในตลาด Forex นะครับหรือว่า หลายๆคนที่เคยเข้ามาสอบถามผมเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นผมเคยทำเว็บไซต์สอนเทรดนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำแล้วในตอนนี้นะครับแต่ว่าก็มีหลายๆคนเข้ามาถามว่าเว็บโบรกนั้นดีไหมนะครับเข้ามาใหม่มีโปรโมชั่นดีมากนะครับซึ่งพอไปเจาะลึกจริงๆแล้วโอ้โห ไม่มี license ไม่มีอะไรต่างๆเลยนะครับ นั่นนะครับ การเลือกโบรกเกอร์สำคัญมาก แล้วคนรู้จักหลายๆคนนะครับของผมสูญเงินจากตลาด Forex นะครับไม่ใช่ว่า เขาเทรดขาดทุนนะครับเขาเทรดได้กำไรแต่เขาไม่สามารถที่จะถอนเงินจากกำไรของเขาออกมาได้เพราะเขาไปเลือกโบรกเกอร์ที่ผิดนะครับดังนั้นตรงนี้ก่อนที่เราจะไปเลือกโบรกเกอร์ผมอยากจะฝากเอาไว้นิดนึงนะครับว่าแค่ license อย่างเดียวไม่พอนะครับถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปในอดีตในวงการ Forex นะครับ หลายๆโบรกเกอร์ที่เข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยหลายๆโบรกเกอร์มี license ที่ดีหลายๆโบรกเกอร์มีการเงินที่ดีนะครับ แต่ว่าก็ปิดตัวไปได้เช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่ดีในอดีตนะครับไม่ได้การันตีในอนาคตนะครับสมมุติว่าผมเองก็ได้นะครับไม่ต้องเอาคนใกล้ตัวผมเองในวันนี้นะครับในอดีตก่อนหน้านี้สมมุตินะนะครับไม่ใช่เรื่องจริงอ่าสมมุติก่อนหน้านี้ผมเป็นคนที่ดีมากๆเลยนะครับแต่มันก็ไม่ได้การันตีว่าอนาคตผมจะเป็นคนที่ ดีอยู่นะครับอนาคตผมอาจจะเป็นคนขี้โกงนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่า หลายๆคนหลายๆโบรกเกอร์หลายๆบริษัทนะครับก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับดังนั้นก็จงจงเชื่อในข้อมูลนะครับพยายามหมั่นหาข้อมูลอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่า license ต่างๆนะครับหรือว่าเอกสารในการจัดตั้งโบรกเกอร์นั้น เขาก็จะมีระยะสัญญานะครับบางโบรกเกอร์โดนถอดสัญญาออกเป็นแบบ เป็นหลายปีก็มีนะครับอดีตเคยมีแต่ว่าปัจจุบันไม่มีแล้วก็มีเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นก็ลองศึกษาดูนะครับข้อที่สามครับสิ่งที่เราจะต้องศึกษานะครับข้อแรกก็คือเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปนะข้อแรกก็คือเราจะต้องศึกษาในความรู้ก่อนนะครับ ข้อที่สองก็คือศึกษาโบรกเกอร์นะครับเพราะเลือกโบรกเกอร์ผิดเงินก็ถอนไม่ได้นะครับข้อที่สามก็คือโปรแกรมในการเทรดนะครับโปรแกรมในการเทรดตรงนี้สำคัญมากเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในในการซื้อขายของเราเราซื้อขายผ่านโปรแกรมโดยเฉพาะเทรดเดอร์ที่ชอบแบบวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคนะครับอันนี้อาจจะต้องมีการศึกษาโปรแกรมที่เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับแต่มันก็เป็นข้อจำกัดของสมาร์ทโฟนนะครับที่อาจจะทำให้เทรดเดอร์ที่ชอบวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคนะครับอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับส่วนใหญ่เทรดเดอร์ที่วิเคราะห์กราฟโดยเทคนิคส่วนใหญ่จะวิเคราะห์กราฟในคอมนะครับถ้านึกภาพไม่ออกว่าวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคเป็นแบบไหนนะครับก็ลองนึกถึง เทรดเดอร์ที่นั่งอยู่หน้าคอมนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเคยเห็นจากภาพโฆษณาเนาะแล้วกราฟก็จะมีเส้นอะไรแบบเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับนั่นแหละครับคือเทรดเดอร์ที่วิเคราะห์กราฟทางเทคนิคนะครับข้อที่สี่ครับก็คือต้องเข้าใจ leverage นะครับขั้นตอนที่สี่เราจะต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง leverage นะครับซึ่งจริงๆแล้วผมมีให้ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับผมเคยพูดไปถึงเรื่อง leverage แล้วนะครับเรื่อง leverage มันสำคัญมากนะครับสำคัญมากๆเลยโดยเฉพาะเทรดเดอร์ที่เทรดผ่านโบรกเกอร์ในตลาด Forex นะครับเพราะว่า leverage ทำให้เรามีอำนาจในการซื้อขายมากยิ่งขึ้นนะครับและเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ที่เข้ามาเทรดในตลาด Forex หลายๆคนนะครับไม่ได้เข้าใจเรื่อง leverage ที่แท้จริงทำให้หลายคนเปิดออเดอร์โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่นะครับเพราะว่าการเปิดออเดอร์สมมุตินะครับการเปิดออเดอร์ หนึ่งหลอตนั้นเปิดออเดอร์หนึ่งหลอตใน Bitcoin เปิดออเดอร์หนึ่งหลอตในหุ้น Apple นะครับมูลค่าสัญญาแตกต่างกันมากนะครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองย้อนกลับไปศึกษาตรงนี้นะครับเพราะว่า leverage สำคัญมากเพราะว่ามันเกี่ยวข้องไปกับหลอตนะครับแล้วข้อที่ห้าคือเราจะต้องศึกษาการบริหารเงินลงทุนนะครับเรื่อง leverage เรื่องหลอตอันนี้ก็ถือว่าหนึ่งในศาสตร์ของการบริหารเงินลงทุนนะครับอย่างเช่น การบริหารเงินลงทุน เราจะต้องเข้าใจว่าเงินลงทุนของเราเท่านี้นะครับเราสามารถที่จะเปิดออเดอร์ได้กี่ล็อตนะครับเราควรที่จะซื้อขายอย่างไรบ้างเราควรที่จะยิงออเดอร์ล็อตยังไงนะครับเพื่อที่จะให้มันปลอดภัยและก็มีผลดีต่อกำไรมากที่สุดนะครับหัวใจสำคัญของการบริหารเงินลงทุนนะครับไม่ใช่บอกว่าบริหารอย่างไรให้ได้กำไรมากที่สุดไม่ใช่เนาะนะครับแต่หัวใจจริงๆแล้วก็คือ บริหารอย่างไรให้มันปลอดภัยมากที่สุดนะครับอยากให้คุณผู้ฟังนั้น เน้นไปที่ความปลอดภัยมากกว่าผลกำไรนะครับก็คือ การบริหารที่ดีด้วย เราจะต้องยืดหยุ่นด้วยนะครับ อย่างเช่นก่อนหน้านี้นะครับ เราตั้งใจไว้ว่านะครับเราเทรด Bitcoin นะครับ เรามีทุนอยู่ หกหมื่น ดอลลาร์นะครับ เราตั้งเป้าหมายเลยว่าตอนนั้น Bitcoin อยู่ที่ราคา หกหมื่น ดอลลาร์นะครับ เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าบัญชีของเราจะเปิดบัญจะเปิดออเดอร์ได้มากสุดเลยก็คือหนึ่ง Bitcoin นะครับ ซึ่งมันก็มีขนาดสัญญาเท่ากับ หกหมื่น ดอลลาร์นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าในตอนนี้นะครับ เรามีทุนอยู่ หกหมื่น เท่ากันเลยนะครับ เรามีทุนอยู่ หกหมื่น เท่ากับก่อนหน้านี้เลย แต่เราต้องการที่จะเปิด Bitcoin นะครับ เราตั้งเป้าหมายว่าหนึ่ง Bitcoin เราก็ต้องย้อนกลับไปดูด้วยว่าขนาดสัญญา Bitcoin นั้นมันลดลงแล้วนะนะครับ มันไม่ใช่ หกหมื่น ดอลลาร์แล้วนะนะครับ ขนาดของสัญญา Bitcoin ในก่อนหน้านี้มันเคยขึ้นไปที่ราคา หกหมื่น ดอลลาร์ มูลค่ามันก็เลยอยู่ที่ หกหมื่น ดอลลาร์ ตอนนี้ราคา Bitcoin อยู่ที่ สามหมื่น ดอลลาร์นะครับ ดังนั้นมูลค่ามันก็เท่ากับ สามหมื่น ดอลลาร์ ถ้าเกิดว่าเราต้องการขนาดสัญญา หกหมื่น ดอลลาร์ เท่ากับว่าเราจะต้องเปิดสองล็อตนะครับ ดังนั้นการบริหารเงินลงทุนที่ดีเราควรที่จะยืดหยุ่นตามสภาวะตลาดนะครับ ข้อที่หกครับ เทรดอะไร เราต้องศึกษาให้ดีนะครับ เราจะเทรดหุ้นอเมริกานะครับ เทรดดัชนีต่างประเทศนะครับ เทรด Forex เทรดคริปโต เทรดพลังงาน เทรดทองคำ เทรดเงินนะครับ เราจะต้องศึกษาให้ดีว่าเราจะเทรดอะไรกันแน่นะครับ เพราะว่าในการเทรดแต่ละอย่างนั้น ปัจจัยพื้นฐานมันก็จะแตกต่างกัน การวิเคราะห์กราฟราคาไม่เหมือนกันนะครับ สมมุติว่าเราต้องการเทรดหุ้น หุ้นอเมริกา หุ้น tech นะครับ หุ้นเทคโนโลยีเนาะ เราก็ต้องเข้าใจว่าเอ ไอ หุ้นเทคโนโลยีเนี่ย มันขึ้นหรือมันจะลงในอนาคตนะครับ ซึ่งภาพรวมยังไงหุ้นเทคโนโลยี อย่างหุ้น big big หุ้นใหญ่ๆนะครับ อย่างหุ้น Apple หุ้น Google หุ้น Amazon นะครับ หุ้น Facebook ยังไงภาพรวมมันก็ขึ้นอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันเติบโตไปกับโลกนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เชิญชวนหรือว่าชี้นำให้เทรดนะ แต่ว่าผมแค่อยากให้เราเข้าใจเกี่ยวกับภาพรวมของโลกความเป็นจริงว่า ยังไงอนาคตผมเชื่อว่ายังไงไอ้ top top ตัวนี้ยังไงเราก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะต้องเข้าใจให้ดีอย่างหุ้นอ่าผมพูดถึงหุ้น tech เนาะแล้วทีนี้ผมพูดถึงหุ้นน้ำมันอ่าหุ้นน้ำมันนะอ้าวขออภัยครับไม่ใช่หุ้น อ่าตัวน้ำมันดิบนะครับ ยู เอส Oil นั้นนะครับอนาคตเขาบอกว่าเขาจะลดความต้องการในการใช้น้ำมันให้ลดลงที่สุดนะครับเพราะมันเป็นพลังงานที่ไม่สะอาดนะครับดังนั้น แนวโน้มในการเติบโตของน้ำมันกับหุ้น tech น่ะมันค่อนข้างที่จะ อ่าสวนทางกันนะครับหุ้น tech นั้นมีอนาคตที่สดใสแต่ตัวน้ำมันนั้นนะครับน้ำมันดิบนั้น มีแนวโน้มที่เป็น sunset เนาะเขาเรียกก็คือใกล้หมดอนาคตแล้วนะครับข้อนั่นแหละครับข้อการวิเคราะห์ก็แตกต่างกันเพราะปัจจัยพื้นฐานก็แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นเราควรที่จะทำความเข้าใจก่อนที่เราจะลงทุนว่า มันเป็นอย่างไรเราควรที่จะรู้ก่อนว่าเราจะลงทุนในอะไรเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานมันไม่เหมือนกันนะครับข้อที่เจ็ดครับก็คือเราจะต้องเลือกวิเคราะห์ด้วยว่าเราจะต้องการศึกษาเราจะต้องวิเคราะห์กราฟด้วยวิธีอะไรคือการวิเคราะห์กราฟนะครับเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ส่วนใหญ่เนาะเทรดเดอร์ที่กำลังฟังผมอยู่ตอนนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นกราฟ เป็นเทรดเดอร์ที่ชอบวิเคราะห์กราฟด้วย เทคนิคก็คือการวิเคราะห์กราฟด้วยสถิติตัวเลขนะครับสถิติตัวเลขนั้นหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะฉันไม่ได้ใช้สถิติหรือตัวเลขนะฉันใช้ indicator นะครับซึ่งนั่นแหละครับคือตัวเลขเพราะว่า indicator ก็มี เบื้องหลังจากสูตรคำนวณตามวิธีทางคณิตศาสตร์นะครับ แล้วสถิติคืออะไรสถิติก็คืออย่างแนวรับแนวต้านอะไรก็ถือว่าเป็นสถิติเนาะนะครับก็เป็นเทรดเดอร์ที่วิเคราะห์กราฟทางเทคนิคนะครับส่วนเทรดเดอร์ที่วิเคราะห์กราฟปัจจัยพื้นฐานนั้นมันวิเคราะห์ยังไงอ่ะเพราะถ้าเกิดว่าเราเคยอ่านตามเว็บไซต์ต่างๆก็จะบอกว่ามันคือการวิเคราะห์ด้วยข่าวจริงๆแล้วอันนี้มันแค่ผิวเผินมากนะครับการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานมันไม่ได้วิเคราะห์จากแค่ข่าวเนาะ เราจะต้องวิเคราะห์เจาะลึกลงไปยันผู้บริหารนะครับอย่างเช่น อาลีบาบาก็ได้นะครับแจ็คหม่าเมื่อก่อนเคยเป็น ซี อี โอ ของอาลีบาบานะครับในตอนนี้มีการเปลี่ยนมือแล้วนะครับไม่ใช่แจ็คหม่าแล้วเราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าไอ้ไอ้ตัว ซี อี โอ คนนี้นะครับเขามีคุณสมบัติเพียงพอไหมเขามีความกล้าพอไหมเขาเคยทำแคมเปญอะไรที่ประสบความสำเร็จไหมพอย้อนกลับไปดูเอ๊ะเอ้ยเคยมีนี่นะนะครับอ๋ออนาคตสดใสอันนี้เราก็ติ๊กถูกไว้ว่าตัว ซี อี โอ ผ่านนะครับแล้วทีนี้เรามาดูว่าบริษัทอาลีบาบาตอนนี้ถูกถอดออกจากตลาดหุ้นอเมริกาแล้วนะครับเอ๊ะมันมันจะมั่นคงหรือเปล่าพอมาอยู่ ฮ่องกงนะครับพอมาอยู่จีนทีนี้เราก็ต้องมาศึกษาด้วยว่า ตอนนี้อาลีบาบากำลังโดน รัฐบาลจีนเล่นงานอยู่นะครับปัจจัยพื้นฐานมันก็เริ่มแบบ เริ่มเปลี่ยนจากก่อนหน้านี้เคยอยู่อเมริกาค่อนข้างที่จะมั่นคงแต่ตอนนี้โดนถอดออกมาแล้วก็โดนรัฐบาลจีนปรับอีกนะครับโอ้โหแบบนี้อนาคตจะเป็นอย่างไร อันนี้คือเราจะต้องวิเคราะห์ให้ได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข่าวสารต่างๆว่ารัฐบาลจีนจะลงโทษนะครับอาลีบาบาคือก่อนหน้านี้อาลีบาบาเคยโดนปรับเงินถึง หนึ่งแสนล้านบาทนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเงินไทยเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นเงินจำนวนเยอะมากเลยนะครับก็นั่นแหละครับก็พอโดนปรับแบบนี้ปัจจัยพื้นฐานมันก็เปลี่ยนนะครับเราก็ต้องคอยวิเคราะห์ไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็มันก็มาด้วยตลาด ภาพรวมมันก็จะสะท้อนมาในรูปแบบของกราฟราคาอยู่แล้วนะครับก็คือ หุ้นอาลีบาบาก็มีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องในตอนนี้นะครับข้อที่แปดครับเงินลงทุนครับสิ่งที่เราจะต้องศึกษาก่อนที่เราจะมาเทรดก็คือเงินลงทุนของเราก็สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาเงินร้อนมาเทรดใจเราก็จะร้อนถ้าเราเอาเงินเย็นมาเทรดนะครับใจเราก็จะเย็นซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันก็เป็นแบบนั้นแหละถ้าเกิดว่าเราเอาเงินร้อนมาเทรดนะครับใจของเราก็จะร้อนอยากที่จะรีบขายเพื่อที่จะได้เงินมาเร็วๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเงินเย็นมาเทรดนั้นใจของเราก็จะเย็นนะครับเราถือรอได้นะครับ ดังนั้น เงินลงทุนสำคัญมากอันนี้คือเงินร้อนกับเงินเงินเย็นเนาะทีนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องเงินเยอะกับเงินน้อยอ่าเงินเยอะกับเงินน้อยนี่ก็มีส่วนนะครับ เงินเยอะก็ทำให้ใจเราเล็กแต่เงินน้อยทำให้ใจเราใหญ่นะครับ เอหลายคนก็บอกว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไรสมมุตินะครับคุณผู้ฟังนะครับต้องการกำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแต่คุณผู้ฟังมีเงินเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาท คุณผู้ฟังมีเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับฟังไม่ผิดกำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับถามว่าเงินจำนวนนี้เพียงพอไหมผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยนะครับไม่เพียงพอแค่ค่าอินเทอร์เน็ตก็เกินแล้วนะครับอ่าหนึ่งหมื่นอ่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนั้นตกเดือนแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทเองนะครับไม่เพียงพอดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากได้กำไรที่เยอะกว่านี้เราก็ต้อง overtrade มากกว่านี้แต่มองกลับกันครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นมีทุนอยู่สิบล้านบาทนะครับกำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหลายคนบอกว่าน้อยจังนะครับในความเป็นจริงแล้วไม่น้อยนะครับกำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถ้าเกิดว่ามีทุนอยู่สิบล้านบาทนะครับสิบล้านบาท สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับหนึ่งล้านสองแสนบาทตกเดือนละ หนึ่งแสน บาทอันนี้ก็ถือว่าเอออาจจะเป็นตัวเลขที่เริ่มสวยแล้วใช่ไหมครับทั้งๆที่ไอ้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เท่ากันนะครับแต่ว่าไอ้ความพึงพอใจก็จะแตกต่างกันนะครับทำให้คนที่มีทุนน้อยส่วนใหญ่ มีแนวโน้มที่จะ overtrade มากกว่าคนที่มีทุนเยอะนะครับทำให้คนที่มีทุนน้อยส่วนใหญ่มีโอกาสพอร์ตแตกมากกว่าคนที่มีทุนเยอะนะครับเพราะว่าทุนน้อยใจเราก็ใหญ่พอทุนใหญ่ใจเราก็จะน้อยลงนะครับข้อที่เก้าข้อสุดท้ายนะครับก็คือการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นบอกว่าการลงทุนไม่มีความเสี่ยงหรือว่าเจอคำโฆษณาที่บอกว่าการลงทุนไม่มีความเสี่ยงอันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นความเชื่อที่ผิดมากๆนะครับเพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงและกราฟความเสี่ยงกับกราฟผลตอบแทนมันจะต้องไปคู่กันนะครับไม่มีทางที่มันจะสวนทางกันนะครับถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหนึ่งนะครับมาบอกว่าการลงทุนของเขานะครับผลตอบแทนสูงความเสี่ยงต่ำนะครับก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่เขาจะหวังผลประโยชน์อะไรจากเราเนาะนะครับและถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนะครับอยากที่จะศึกษา Forex เพิ่มเติมอยากที่จะศึกษา โบรกเกอร์เพิ่มเติมนะครับจริงๆแล้วเว็บไซต์ของเรามีข้อมูลที่เยอะและก็ครบครันมากๆนะครับแล้วตอนนี้เรากำลัง เร่งพัฒนาเว็บไซต์ให้มีข้อมูลรวมไปถึงข้อมูลความรู้นะครับองค์ความรู้เกี่ยวกับโบรกเกอร์นะครับเพราะว่าเรา ส่งทีมงานเข้าไปตรวจสอบไปเช็คนะครับเอกสารของโบรกเกอร์ต่างๆนะครับรวมไปถึงคริปโตเคอเรนซีด้วยที่เร็วๆนี้เราก็จะปล่อยออกมาว่าแต่ละสกุลเงินนั้นนะครับมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังนั้น เข้าใจแล้วก็เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก็ชื่อเว็บไซต์ของเราจำง่ายๆครับก็ตามเสื้อเลยนะครับมีแค่สี่ตัวอักษรเท่านั้นเองนะครับหลายคนก็จะถามว่าไอ้ชื่อเว็บนี้ความหมายคืออะไรก็จริงๆแล้ว <laughs> กำลังอยู่ในขั้นตอนการคิดอยู่นะครับแต่ว่าชื่อมันสั้นดีนะครับแล้วก็เป็น โดเมน ดอท คอม ด้วยนะครับ U U S A S นะครับ .com ก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้โดย เรายึดสโลแกนนะครับเพื่อนแท้นักเทรดนะครับเพื่อที่จะให้เราเป็นเพื่อนในการคู่คิดในการ วิเคราะห์การลงทุนนะครับแต่เราก็ไม่ชี้นำว่าจะต้องไปเทรดอะไรจะต้องไปทำยังไงนะครับคือเรามีนโยบายที่จะไม่ไม่ยุ่งกับเงินใครเลยนะครับแต่เราต้องการที่จะให้ความรู้เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนะครับอ อยากให้เราทำหัวข้ออะไรก็สามารถที่จะแนะนำมาได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังชอบวิดีโอแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะเป็นกำลังใจให้เราได้ง่ายๆแค่กดไลค์เท่านั้นเองนะครับไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่อยากกดนะครับก็สามารถกดไลค์และกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากเราผมขอย้ำเลยนะครับว่าตอนนี้เรากำลังวางแผนที่จะทำโปรเจกต์วิดีโอที่เสิร์ฟให้คุณผู้ฟังได้ก้าวทันเกี่ยวกับโลกของ Forex มากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้เรากำลังวางแผนกันอย่างเต็มตัวเลยนะครับพร้อมกับสตูดิโอใหม่ของเรานะครับหวังว่าวิดีโอของเราคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับอย่างไรก็ตามกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Uhas เพื่อนแท้นักเทรด